และแล้ว เนี่ยครับ ย้อนกลับเข้ามาภายในราชฐาน
ทำไมวันนี้มันดูเงียบๆไม่มีใครอยู่สักคน
พ่อ
มาแล้วครับ
อย่าลูก
ไม่ซักไม่ถามเลยครับ ว่าสุริยันนั้นผิดหรือถูก พระองค์เสนาลงโทษก่อนเลยครับพี่น้อง
สายัน สนธยา
ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน
มีเรื่องอะไรไหมคะ
สมัยคิดจะฆ่ากันอีก
นั่นน่ะสิ
ที่ใครพอจะบอกความจริงกับพ่อ
ขอเดชะเสด็จพ่อเก้าชาตินยาบอกความจริงกับเสด็จพ่อได้เพียง
สนธยา
มึงทำอะไรนะฮะ
ความจริงเป็นเช่นไรลูก
ขอเดชะเสด็จพ่อเก้าชั้นสนธยาติดตามน้องหญิงดวงดาว ไปเดินเล่นที่วังหลัง แต่เก้าชั้น เห็นว่าไอ้สุริยัน มันจับมือน้องหญิงดวงดาวไม่หนำซ้ำมันยังจูบน้องหญิงอีกพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ไม่จริงนะเพคะเสด็จพ่อ
ดวงดาว
บอกฉันกับพี่สุริยัน เราแค่พูดคุยกันเท่านั้น
ดวงดาว
ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเพคะ
ดวงดาว พ่อสั่ง ไม่ให้เจ้าไปเหยียบวังหลัง ทำไมเจ้าไม่เชื่อพ่อ อย่าให้มีครั้งหน้าอีกต่อไป
เพคะเสด็จพ่อ
เท่าที่ข้าสีหนาทดู ความผิดคงไม่ได้อยู่ที่สนธยาพร้อมกับดวงดาว ก็เพราะว่าที่นี่มันมีคนที่มันไม่มีสกุล เข้ามาอยู่ที่เมืองหลวง สถานที่ของเจ้าคือที่ไหน ไอ้มะพร้าว
เจ้าค่ะ วังหลังพระเจ้าค่ะ
ใครให้เจ้ามาที่นี่
คือ องค์ราชบุตรนั้นมีพระชนมายุครบ20 ชนษาแล้วพระเจ้าค่ะ
20 ชันนะสา แล้วกูมีใบบอกไปแล้วหรือยัง
ยังไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่มี แสดงว่ามึงทั้งสองคน ไม่มีสิทธิ์ไปเหยียบที่วังหลวง สำคัญตนเองผิดไปแล้วหรือ สถานที่ที่กูบอกนั่นคือวังหลัง หรือไม่ใช่มึง ที่ต้องการจะมาที่นี่ อยากประกาศให้ทุกคนรู้ ว่าข้าก็คือลูกคนหนึ่งนั่นเอง จะต้องการอะไร สุริยัน เจ้ามาที่นี่ทำไม ตอบ
พระเดชะ
เสด็จพ่อศรีนา เสด็จพ่อรู้บ้างไหมพี่ยะค่ะ ว่ากระหม่อมฉันสุริยันผู้นี้ ไม่เคยมีความสุขเลย เสด็จพ่อทรงกักกันบริเวณกระหม่อมฉันเป็นเวลา 20 ปี หากแม้ว่าครบกำหนด เสด็จพ่อจะมีราชองค์การ ปลดปล่อยกระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันก็ได้เฝ้าแต่รอ เสด็จพ่ออาจจะทรงลืมกระหม่อมฉัน แต่กระหม่อมฉันนั้นทนได้ มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ทำให้กระหม่อมฉันต้องเป็นทุกข์ใจ คนรอบข้าง ต่างประณามว่ากระหม่อมฉันเป็นลูกชู้ นั่นเพราะสาเหตุใดกระหม่อมฉันไม่เคยรู้เลย แต่กระหม่อมฉัน ก็ต้องทนฟังคำนี้ตลอดเวลา 20 ปี กระหม่อมฉันจึงตัดสินใจ ที่จะมาพบหน้าเสด็จพ่อศรีหนาถ ถึงแม้ว่ากระหม่อมฉันจะต้องได้รับโทษก็ตาม แต่กระหม่อมฉัน อยากจะได้ยินจากปากของเสด็จพ่อ ว่ากระหม่อมฉัน เป็นลูกชู้จริงๆหรือเปล่าพี่ยะค่ะ
ใช่หรือว่ามันไม่เคยลูกชู้ไอ้ก็เรียน
หยุดนะสนธยา
ทำไมไม่กระเด็นพ่อมันลูกชู้นะพี่ค่ะ
เจ้าพี่ ให้ลูกหยุดทำไมเพคะ ถ้าหากว่าเจ้าพี่ไม่อยากให้สนธยาพูด ว่าใครมันเป็นลูกชู้เจ้าพี่ก็พูดออกมาเองสิพูดออกมาเลยว่าใครมันลูกชู้เพคะ
สุริยัน วันเวลา 20 ปี มันคือสิ่งที่มันตราตรึงใจข้า เจ้าอยากจะรู้ความจริงมากว่าคำที่ทุกคนเขาตาหน้าแม่เจ้ามา มีชู้จริงหรือไม่
พี่ยะค่ะ
พูดไปเลยเพคะ
ข้าก็จะบอกความจริง ว่าความที่ทุกคนเขากล่าว มันคือเรื่องจริง
เสด็จพ่อ
มันเคยลูกชู้
เสด็จพ่อ
มันเคยลูกชู้
เด็กแม่ ลูกชู้
เสด็จพี่
เจ้าฉันบอกแล้ว
ใส่แบบนี้นะเพคะ
ได้ยินเด็กพ่อพูดไหมไอ้กุยาลูกชั่ว
กลับวังหลังแล้วพระเจ้าค่ะ ช้าก่อน เจ้าคิดว่าเจ้าจะมาง่ายแล้วกลับไปได้ง่ายกัน เป็นไปไม่ได้ โทษของเจ้ามันหนัก ถ้าข้าเสียราชไม่กำไร ทุกคนจะเอาเยี่ยงอย่าง ราชบุตรของพ่อสุริยะ
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
รับคำสั่ง จิกราหัวไอ้ลูกชู้สุริยัน
เสด็จพ่อ
นำมาโบย30 บอย
เสด็จพ่อ
แล้วค่อยปล่อยมันกลับไป
พระเจ้าพระยาค่ะเสด็จพ่อ
เมตตากระหม่อมฉันด้วยพะยะค่ะ
ไป
เสด็จพ่อ
ต้องถูกโบย30 วายแล้ว
โอ้พระเจ้าบุญปลูก
มึงดูเจ้านายมึง
อย่าได้ยั้งมือสุริยัน
ร้องไห้อีกแล้วเนี่ย คงเป็นเพราะกรรมพ่อไม่ต้องการ
เอาเลยลูกเอาไปเลย
สงสาร
สุริยัน จำไว้ด้วยเลยมึงเคยลูกชูวันนี้กูจะตีให้ตายเลย
ไอ้พี่เลี้ยงทนไม่ได้ครับจึงเข้าขวางไว้
เฮ้ย
ถึงกับสลบเลยครับพี่น้อง
เฮ้ยมึงดูดิมึงดูเราขวางไว้เนี่ยกูนี่โคตรเกลียดมันเลย
เกลียดใครอ่ะ
กูเกลียดมันเนี่ย
เกลียดมันเหรอแล้วมึงมาอยู่คณะมันทำไม
คือในเรื่องเนี่ยนะกูจะอธิบายให้ฟังในเรื่องก็เกลียดแต่นอกเรื่องเนี่ยกูรักพี่แบงค์
ปากหวาน
เพียงครั้งแรก ที่ผมฉันได้ย่างกายเข้ามาในแผ่นดินโยนก ผมฉันมองเห็นปราสาทเจ็ดสี ที่ที่ผมฉันอยู่นั้นจะมีความสุข ที่ที่มีแต่ความสวยงาม แต่ว่าตอนนี้มันกลับตรงกันข้าม ผมฉันมองเห็นแต่ความมืดมิด ที่จิตใจของใครบางคน ที่ไร้ซึ่งความเมตตา
หม่อมฉันอธิษฐานดวงดาว จะขอให้สัตย์ปฏิญาณต่อหน้าฟ้าดิน ว่าหม่อมฉันจะขอรัก และซื่อสัตย์ต่อเจ้าพี่สุริยัน จนกว่าชีวิตของฉันจะหาไม่ หม่อมฉันทูลลา
ดวงดาว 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 หญิงไม่ต้องพูดแบบนี้
จริงไหมคะ ที่พี่นางก็พูดมาแล้วมันถูกต้องทุกอย่าง เสด็จพ่อใจร้าย ไม่มีความเมตตาให้กับเจ้าพี่สุริยัน ทำเหมือนกับว่าเจ้าพี่เป็นไพร่คนหนึ่ง ทั้งที่เจ้าพี่สุริยัน เขาก็เป็นสายเลือดของเสด็จพ่อเหมือนกันนะเบคะ ศรีรัตนาอย่าพูดแบบนี้ เสด็จพ่อใจร้ายเสด็จพ่อใจดำ มึงอีกคนไอ้ดำ
อะไรอยู่นะ
มาพาเราด้วยงั้นน่ะ คนเยอะแยะมาว่าเราดำ
แล้วเนี่ยมีแต่รักเพศทั้งนั้นเลย
ลิเกหุ่นดีๆอย่างนี้แม่มาว่าดำ
ใช่
รูปร่างเขาออกจะเหมือนหมากระเป๋า
โอ้ย ออกกับกูด่าแต่กูนะมึงเนี่ย
ย้ายฝั่ง
เจ้าทำได้ดีมากเลย สนธยา สืบต่อไปในภายภาคหน้าเจ้าเป็นกษัตริย์
เรียกเขาเลยพ่อ
เพราะฉะนั้น รับคำสั่งจากพ่ออีกครั้งหนึ่ง จับตัวมันไปขังคุกเอาไว้ ห้ามปลดปล่อย ใครช่วยเหลือ ฆ่ามันได้เลย
รถด้วยก้า ได้พระยาค่ะเด็ดแม่
ดูแลดีๆ
เชิญเสด็จพระยาค่ะ เฮ้ยลูกน้องของกู
ไปยังค่ะ
มึงต้องจับมันไปขังคุกอย่าให้มันหลุดรอดมาได้
ได้เลยป่ะ
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง และสำหรับฉากต่อไปจะพาท่านผู้ชม